ทำไมวันนี้คนเราถึงประสบความสำเร็จแตกต่างกันไป นั่นเป็นเพราะตัวคุณไม่เก่ง คุณไม่ตั้งเป้าหมาย หรือคุณไม่ได้คาดหวังความสำเร็จในชีวิตของคุณเลย เพราะถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่ได้คาดหวังกับความสำเร็จของคุณ นั่นเท่ากับว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไม่ลงมือทำเพื่อความสำเร็จของตัวคุณเอง และการที่คุณคาดหวัง ไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องดี หรือเรื่องที่คุณต้องการประสบความสำเร็จ มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมและการกระทำของเราในชีวิตประจำวัน คุณจะต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาว่าคุณจะเลือกพฤติกรรมอะไร และจะต้องทำพฤติกรรมนั้นอีกนานแค่ไหน และยังรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่คุณเลือกด้วย การที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะแสดงพฤติกรรมอะไรออกไป ในสภาพหรือสถานการณ์แบบใด ส่วนหนึ่งแล้วมันเป็นผลมาจากความคาดหวังและความสามารถของตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณมีความคาดหวังและความเชื่อว่าคุณเป็นคนไม่เก่ง คุณทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะเป็นเช่นนั้น และนั่นจะส่งผลทำให้คุณขาดความมั่นใจ รู้สึกท้อถอย รู้สึกว่าตัวเองตกต่ำ และนั่นยังทำให้คุณขาดแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าวันนี้คุณมีความคาดหวัง ความเชื่อในความสามารถของตัวคุณเอง คุณจะเลือกทำงานที่มันมีลักษณะที่ท้าทาย มีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเอง และพัฒนาความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ แต่การที่คุณประเมินความสามารถหรือความคาดหวังของตัวเองสูงเกินไป และคุณเกิดความล้มเหลว หรือทำงานชิ้นนั้นไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็อาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดความเครียด เกิดความผิดหวัง และมีความรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว และเป็นสิ่งเลวร้ายที่คุณไม่สามารถแก้ไขมันได้ ส่วนคนที่ประเมินความสามารถของตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง พวกเขาเหล่านี้มักจะขาดความพยายาม ขาดความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และพวกเขาเหล่านี้มักจะสงสัยเกี่ยวกับตัวเอง และความสามารถของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณประเมินความสามารถของตัวเองถูกต้อง จะส่งผลต่อพฤติกรรม การกระทำ และการกระทำนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างสูง และการที่เราคาดหวังความสำเร็จของตัวเรานั้น มันจะส่งผลต่อกระบวนการคิด และปฏิกิริยาทางอารมณ์ของตัวเราด้วย เพราะการที่เราตัดสินใจ มันมักจะเกี่ยวข้องกับความสามารถของตัวบุคคล และมีอิทธิพลต่อกระบวนการคิดของเรา และมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ของตัวบุคคลในระหว่างที่กระทำพฤติกรรมนั้น เพราะคนที่เขารู้ว่าเขามีความคาดหวังสูง และมีความสามารถสูง เขาจะมีความพยายาม ลงมือทำ เอาใจใส่กับงานนั้น และเมื่อพวกเขาพบเจอกับอุปสรรค เขาจะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงกระตุ้น และใช้ความพยายามมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีความคาดหวังกับตัวเองต่ำ หรือคิดว่าตัวเองนั้นมีความสามารถต่ำ คนพวกนี้มักจะขาดความทุ่มเท และพอเจออุปสรรค และพวกเขาเหล่านี้มักจะมีความคิดเชิงลบกับตัวเอง เช่น ไม่มีความสุข มีความหวาดหวั่น มีความเครียดสูง และพวกเขาก็จะทำแสดงพฤติกรรมต่างๆ ออกมาอย่างไม่เต็มที่ และการที่คุณแสดงพฤติกรรมออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ นั่นก็จะส่งผลทำให้คุณเกิดความล้มเหลว ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องคาดหวังกับความสำเร็จของคุณ และคุณต้องดูด้วยว่าพฤติกรรมของคุณ หรือลักษณะงานนั้นมันส่งผลต่อความสำเร็จหรือไม่ ใครเก็ตพิมพ์เก็ตมาหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ผมพี่เน็ต สอน Mindset สวัสดีครับ